ออกตัวใหม่ๆเนี่ยรถไฟหรือรถเมล์หรือว่ารถอะไรก็ตั้งที่ในว่าแล้วไอ้ที่เรามันเคลื่อนไหวแล้วเราขึ้นไปยืนอยู่เนี่ย มันกระชาก ตัวของเราเนี่ยทำให้จะหงายท้องหงายไส้แต่เราประคับประคองไว้ นะเมื่อประคับประคองไว้จนกระทั่งความเร็วของตัวเราเนี่ยคล้ายๆถูกแรงเหวี่ยงเนี่ย แรง นะมันเป็นความเร็วเท่ากับความเร็วของรถที่วิ่งอยู่เราก็ประคับประคองปล่อยมือได้จนกระทั่งเป็นปกติ นะความเร็วของตัวกับความเร็วของรถมันสมดุลกัน การที่เราเจริญสติดูสัพพละสังสัมมรโสเนี่ยเราเคยทำมามันเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญตั้งแต่อดีตชาติขึ้นมาเนี่ยแล้วมาถึงพอได้อารมณ์ปุ๊บมันก็เลยต้องหยุดจิตก็เลยไม่ฟุ้งสติมันเท่าทัน ก็เรียกว่า กันรู้แล้ว เรารู้คำว่าสัพพละสังธรรมรโสแล้วจนกระทั่งรู้ พอรู้ชัด จิตไม่ฟุ้งจิตก็เลยไม่ฟุ้งหลุดจากความคิดแล้วก็เข้าสมาธิได้นะรู้ชัดพอรู้ชัดก็มันก็เลยดับด้วยอำนาจของสมาธิ กลายเป็นความเฉยเป็นอุเบกขาเป็นอทุกขมสุขเป็น นะอเนชานพิสังขาร อย่าเรียกว่าอเนชานเนชานมันตั้งแต่ไอ้อรูปฌานขึ้นไปเอาตั้งแต่ สามารถเข้าสติสมาธิได้จะเป็น คณิกะสมาธิที่เป็น เขาเรียกว่า เอกคตาจิตในปัจจุบันอารมณ์นั้น เท่าทันปัจจุบันอารมณ์ก็นั้นเป็นเอกคตาจิต ถ้าเป็นอุเบกขาเอกคตามันต้องเป็นพวกฌานสี่ เฉยๆต่ออารมณ์สิ่งใดมากระทบก็เฉยๆหมดมันเท่าทันจิตใจมันไว้เกาะความเฉยๆแต่ถ้าเป็นคณิกะสมาธิแล้วเนี่ยสติ มันเกิดเอกคตาคือว่าไม่ว่า ถ้าพุทธก็ทันคำว่าพุทธถ้าโธก็ทันคำว่าโธเป็นหนึ่งเดียวในปัจจุบันอารมณ์นั้นเลย แต่ถ้าเป็นฌานแล้วเราภาวนาพุทโธพุทโธไปมันสติมันเกาะอยู่กับความเฉยไปแล้วพุทโธก็พุทโธไปแต่มันเกาะความเฉย ก็เรียกว่าอุเบกขาเอกคตาจิต แต่ถ้าเป็นคณิกะสมาธิเนี่ยเป็นเอกคตาจิตในปัจจุบันอารมณ์นั้นขณะพุทธก็ทันคำว่าพุทโธก็ทันคำว่าโธไม่คิดนึกอะไรและเข้าใจในความหมายเลยถ้ามันโปร่ง ก็เรียกว่าเป็นปัญญา เข้าใจในความหมายหรือไม่เข้าใจในความหมายถ้าปฏิบัติไปแล้วถึงตัวปรมัตถ์แล้ว ถ้าเราเจริญวิปัสสนาเห็นดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งแล้วเห็นความใจเต้นปุ๊บมโนสัมผัสมโนวิญญาณออกหัวคิ้วเลยปุ๊บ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 เลยเห็นความเกิดดับของรูปนามเป็นปัจจุบันอารมณ์เนี่ยเป็นคณิกะสมาธิ เพราะนั้นนี่เป็นวิปัสสนาล้วนๆแต่ว่าจิตไม่ฝุดหลุดคิดเลย ที่มันหลุดคิดเพราะว่ามันดับด้วยอำนาจสมาธิแล้วก็เข้าสมาธิได้เพราะการที่เข้าสมาธิได้เพราะพลังสมาธิเราถึงแล้วมันก็เลยเกิดความสงบได้แต่ทำให้นานๆจนได้อารมณ์สงบก็มันก็จะหล่อเลี้ยงเหมือนคนที่ว่า นะเป็นหนี้ก็5 บาทเนี่ยพอเราได้5 บาทเนี่ยเราก็สบายแล้วเราก็สามารถพ้นได้แล้วแล้วก็เก็บมาได้10 บาท100 บาท1,000 บาท10,000 บาทแสนบาทไปซะเลยหมดเรื่องหมดราว นะมันจะได้ใจจะได้เย็นขึ้น จะสังเกตว่าคนเนี่ยนะถ้าคนมีบุญนะอารมณ์จะดีผิวพรรณก็ดีมันเหมือนกับได้กินได้อยู่ได้ใช้เนี่ย แต่คนหมดบุญเนี่ยหน้าตามันก็เศร้าหมอง เสียงก็แหบแห้งเจ็บไข้ได้ป่วยพวกเทวดาเนี่ยจะหมดอายุก็จะหมดบุญไงผิวพรรณก็เศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นอารมณ์ของคนเนี่ยถ้าเป็นเทวดามนุษย์เทโวมนุษย์เทวดาเนี่ยตอนที่ว่ามีเงินมีทองมีทรัพย์มีสินมี ความสุขสุขภาพแข็งแรง จิตใจก็ คล้ายๆว่าสงบดีเนี่ยมันก็เรียกว่าคนมีบุญ แต่บางคนมีเงินแต่ว่าเอาตัวเองไม่รอดเนี่ยก็เรียกว่าหมดบุญ เงินมันไม่ใช่ของเรา อาจจะไปผูกคอตายฆ่าตัวตาย หรือถ้าสมมติไม่ผูกไม่ฆ่าตัวตายใช้เงิน โดยไม่มีคุณธรรมเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่า เริ่มจะหมดบุญแล้วก็เริ่มแต่ถ้าสมมุติเรายังไม่ตายเนื่องจากบุญเก่าส่งมาอยู่ ไอ้บุญใหม่ก็ไม่ทำเนี่ยแล้วก็ไปทำผิด เหมือนพวกที่ว่าเป็นเจ้าพ่อเป็นมาเฟียทั้งหลายเนี่ย แต่ทำผิดปุ๊บเนี่ยหรืออะไรตัวเราอย่าไปว่าเขาเลยว่าตัวเราเนี่ย ถ้าอารมณ์เราดีๆสงบเงินทองก็พอมีพออยู่ได้ไปวันๆนึง จิตใจเราก็เต็มสมบูรณ์เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเลยก็เรามีบุญแหละ แต่บางครั้งเราก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเรามัวไปวุ่นเรื่องภายนอกถึงเราจะมีเงินมีทองก็อารมณ์ก็เสียง่ายเครียด หงุดหงิด แล้วก็เรียกว่าคนจะหมดบุญ ทนไหวก็ยังแสดงว่ามีบุญอยู่แต่ถ้ามันโพร่งออกมาก็นั่นนะ เริ่มก่อบาปแล้ว แล้วผู้บริโภคกามย่อมปรารถนากามยิ่งขึ้นไป มีร้อยจะเอาพันมีพันจะเอาหมื่นจะเอาแสนก็เรียกว่าจน จนไม่รู้จักพอ ก็จนไม่มีจะกินนั่นก็มันอีกเรื่องหนึ่ง แต่จนไม่รู้จักพอเนี่ยถึงมีเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักพอแล้ว ก็เรียกเป็นคนจน คนรวยเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างข้าพเจ้าเนี่ย <laughs> อย่าว่าคนรวยเลยนะเราเป็นพระ เราก็จะพยายามแสดงหาไอ้วัสดุเนี่ยที่มันง่ายที่สุดอยู่รอบๆตัวเนี่ยมันจะได้ง่าย ไอ้พลังงานทดแทนอะไรแต่มีอะไรเนี่ยก็ศึกษามามากพอสมควรนั่นแหละแต่ในที่สุดแล้วเราต้องหาวัสดุธรรมชาติรอบตัวเราเนี่ยที่เป็นของหาง่ายแล้วก็ปรับตัวเราเอง นะให้อยู่รอดไปวันๆหนึ่งเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เราสามารถดับทุกข์ในตัวเรา มันอยู่รอดทั้งภายนอกและภายใน ง่ายๆ แล้วอย่างนี้เราอยู่ในป่าเราอยู่วัดอยู่ที่ป่าอยู่เขาเนี่ยก็ ผักของเราเนี่ยเราฉันผักทั้งปี หาง่ายที่สุดก็คือเก็บบางทีก็ยอดกาสลองบ้างให้เขาไปอันไหนกินได้ไผ่กาบ้าง <laughs> ไอ้โน่นไอ้นี่เราก็ศึกษามาพอสมควร กินอันไหนกินได้ก็กินเข้าไป แล้วไอ้ผักที่เขาปลูกนะพวกผักพวกของฝรั่งเนี่ยโอ้โหผักสลัดผักอะไรเนี่ย ก็ไม่ค่อย เขามีให้กินเราก็กินนะเราก็ไม่ค่อยอยากจะกินแล้วเพราะว่า ไม่อยากจะฉันนะ แต่ว่าบางทีเนี่ยก็ไอ้พวกเนี่ยที่เอามาต้องถามก่อนเนี่ย มันปลูกอยู่ในวัดหรือว่าเอามาจากข้างนอกเอามาจากข้างนอกก็ต้องสอบให้ดีว่า แต่ปลูกทั่วไปอาจจะฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเนี่ยโอ้ไม่คุ้มกันเลย ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ถึงเราต้องบริหารขันธ์ให้มันอยู่สุขสบายคนเรามีความแก่ความไข้เจ็บความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นไอ้สิ่งเหล่านี้ไปได้อันนั้นมันก็จริง แต่ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยเราจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นภาระคนอื่นเขาเนี่ยโอ้ เขาเป็นพระเนี่ยก็เป็นภาระของคนที่อยู่ในวัดเนี่ย เป็นภาระกับญาติโยม แต่ถ้าเราปฏิบัติตัวให้มันคุ้มค่าเป็นเนื้อนาบุญเขาให้ดีแล้วมันก็ คือ ไอ้การเป็นหนี้เขาเราต้องรู้จักพึ่งตัวเองมันจะได้ไม่ต้องถูกคนอื่น เขาดินทาว่าร้ายหาเป็นคนไร้ค่าเป็นพวกขยะ สังคม กินกินนอนนอนไม่รู้อยากทำอะไร เราก็ต้องปฏิบัติธรรมของเราเมื่อแล้วเขาด่าเราด้วยความไม่รู้ขยะสังคมเราก็นิ่ง เราก็มาสามารถสงบได้แต่ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยเขามาด่าเราเราก็ต้องโต้ตอบออกละนี่ก็เรียกว่าเราจน เพราะเรารวย รวยในการปฏิบัติธรรมเนี่ย เอา ว่าไปถ้าเพลินเลยจิตไม่ฟุ้งหลุดคิดแล้วก็เข้าสมาธิได้เนี่ยครับว่าเจริญสติอยู่กับสัพพละสังธรรมรโสที่เราเคยทำเป็นสัญญาเจตสิก เข้าได้ก็เลยหยุดท่องถูกต้องแล้วการวางเนี่ยเหมือนกับพระจุลบันทกเนี่ยภาวนาละโชหรนังจนกระทั่ง จิตใจสงบเป็นสมาธิก็มาเห็นผ้าที่มันสกปรกก็พิจารณาเป็นวิปัสสนาให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ว่าผ้ามันขาวอยู่ดีมันก็เศร้าหมองเอามือไปลูบๆแล้วก็ท่องสัพพละ ท่องคำว่า อะไรนะ ละโชหรนังผ้าเปื้อนฝุ่นในที่สุดแล้วก็จิตใจมันก็มีการสัมผัสมีสติสมาธิก็เลยปัญญาเกิดขึ้นก็เลยปล่อยวาง เจริญวิปัสสนาจนกระทั่ง ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็นี้ผมก็หยุดท่องอันนี้คืออะไรครับก็คืออย่างที่อธิบายมาให้ฟัง เป็นสัญญาเจตสิกแล้วเพียงแล้วแต่เราเจริญรอยตามเดิมสติสมาธิก็เลยเข้าได้ นะซึ่งมันฝังอยู่ในใจของเรามันอยู่นอนเนื่องอยู่ในใจของเราเป็นสัญญาตั้งแต่อดีตชาติ ผมไม่เข้าใจเลยท่องเลย นะเป็นสัญญาเจตสิกมันได้แค่สติสมาธิ ถ้าย้ายเกิดปัญญาโลกิยะก็เลยไปเปิดอยู่ใน Google ก็คำว่าสัพพละสงฆ์ธรรมรโสจินาติว่ารสชาติของพระธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง ก็เป็นธรรมดามันทำให้เราเข้าใจพอแปลเป็นภาษาไทยแต่ถ้าเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะเราไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษเราก็ไม่เข้าใจเขาแปลภาษาจีนมาสัพพะสังธรรมรโสชินติแปลภาษาจีนมาเราก็ไม่เข้าใจ มั่วไปใหญ่ ที่มันเข้าใจได้เพราะมันเราเจริญสติสมาธิ นะแล้วเกิดมาในชนใดชาติใดก็ตามเกิดมาพ่อแม่ก็สอนเรียกอ้ออ้อแอแอพ่อพ่อแม่แม่จนกระทั่งค่อยๆเรียนรู้ว่าเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีจนกระทั่ง มันลึกซึ้งอยู่ในสิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งเข้าใจความหมายว่าถ้าเรากระทำอย่างนี้เขา มันมีความหมายอย่างนี้มันทำให้อินทำให้รู้จักก็เรียกว่าเป็นปัญญาโลกิยะ